ทักษิณป่วยโรคอะไรก็ต้องบอกก่อนนะครับก็คงจะมีนะครับหลายคนคงจะสงสัยนะครับหลายคนคงจะตั้งคำถามนะครับเอ๊ะทักษิณเนี่ยป่วยเป็นโรคอะไรแน่นะครับทำไมโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไม่สามารถรักษาให้อาการดีขึ้นสามารถออกไปอยู่นะครับนอกโรงพยาบาลได้นะครับรักษามาเนี่ยครับก็120กว่าวันแล้วก็คือถ้าถามก็คือ4 เดือนแล้วนะครับเป็นโรคอะไรกันแน่ทำไมทางโรงพยาบาลจึงไม่สามารถรักษาให้คุณทักษิณเนี่ยอาการดีขึ้นได้หรือได้อย่างไงนะครับหรืออาการคุณทักษิณนะก็ตอนนี้กำลังหนักหนาสาหัสหรืออยู่ในขั้นวิกฤตหรือเปล่าอันนี้หลายๆคนก็คงจะสงสัยและคงตั้งคำถามว่าตกลงแล้วเป็นโรคอะไรกันแน่เพราะจากที่บอกว่าโรคที่ออกมาเนี่ยนะครับก็เป็น ความดันโลหิตสูงนะครับเส้นเลือดตีบหรือไวรัสตับอักเสบบีถ้า3โรคนี้มันก็ไม่น่าที่จะต้องใช้เวลารักษานะครับถึง4 เดือนนะครับถ้าใช้เวลารักษาขนาดนี้นะครับก็ต้องมาดูแล้วครับเพราะว่าแพทย์เองนะครับบุคลากรทางการแพทย์เองเนี่ยไม่มีฝีมือหรือเปล่าไม่มีความสามารถหรือเปล่าโรคเพียงแค่3โรคที่ออกมาบอกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรักษาให้อาการดีขึ้นได้โอ้โหมันคืออะไรกันแน่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถามและสงสัยอย่างแน่นอนนะครับทักษิณป่วยโรคอะไร ถามกันมาเยอะนะครับนักโทษชายทักษิณเนี่ยป่วยเป็นโรคอะไรเท่าที่เป็นข่าวหลังจากเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพแดน 7ไม่ใช่ห้องขังแต่เป็นสถานพยาบาลของกรมราชทัณฑ์เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมมีอาการป่วยกำเริบนอนไม่หลับแน่นหน้าอกความดันโลหิตสูงระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำนะครับหลังจากนั้นไม่นานกรมราชทัณฑ์ก็เปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการพบว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยอยู่ในกลุ่มเปราะบางมีโรคประจำตัวที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องและพบ ประวัติเป็นหลายโรคได้แก่ 1. โรคหัวใจ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด 2. มีปัญหาเรื่องของปอดเนื่องจากมีประวัติเป็นปอดอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อโควิด -19 มีภาวะผังผืดในปอดส่งผลทำให้มีความผิดปกติต่อการแลกเปลี่ยนออกซิเจนทำให้มีอาการเหนื่อยง่ายทั้งสองโรคนี้ยังได้รับการดูแลโดยทีมแพทย์ 3. ก็คือความดันโลหิตสูง 4. ภาวะเสื่อมตามอายุกระดูกสันหลังเสื่อมในหลายระดับตรวจด้วยระบบ MRI พบมีการกดทับเส้นประสาทส่งผลให้ปวดเรื้อรังการเดินทรงตัวผิดปกติ รุ่งขึ้นถัดมาวันที่ไปนอนโรงพยาบาลชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยพันตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุนายแพทย์ใหญ่แถลงอาการว่าดีขึ้นเล็กน้อยแต่ยังใส่สายออกซิเจน เพราะความดันยังสูงอยู่สามารถสื่อสารได้แต่ยังมีอาการเหนื่อยหอบแพทย์ต้องเฝ้าระวังโดยสั่งงดเยี่ยมทุกกรณี เดือนกันยายนหมอใหญ่ยืนยันกับปากว่ารับการผ่าตัดจริงสาเหตุที่ต้องผ่าตัดมาจากหลายอาการหลายสาเหตุแต่ขอยืนยันว่าอาการอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้ว แต่กำลังดีขึ้นและกำลังดีขึ้นตามลำดับนะครับคือปลอดภัยดีแล้วและอาการดีขึ้นตามลำดับเมื่อเดือนกันยายนนะครับ นี่คืออาการป่วยของนักโทษชายทักษิณที่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นไม่มีใครออกมายืนยันแต่ประการใด3 เดือนมาแล้วที่ไม่มีข้อมูลอาการป่วยของนักโทษชายทักษิณออกมาสู่สังคม ทั้งที่หมอใหญ่ยืนยันด้วยตัวเองว่ากำลังดีขึ้นตามลำดับแล้วผู้ป่วยโรคอะไรที่อาการดีขึ้นตามลำดับมาร่วม3 เดือนแล้วแต่ยังไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ ในทางการแพทย์การป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาลมีดังนี้ 1. มีอาการไข้สูงฝ่า 39 องศาเซลเซียสนานกว่า 24 ชั่วโมง 2. หายใจเร็วฝ่า 25 ครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่ 3. โอเวอร์สแตง น้อยกว่านะครับ 94% โรคประจำตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือจำเป็นจะต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดตามดุลยพินิจของแพทย์ แต่ก็บอกแน่ชัดไม่ได้ว่าโรคอะไรที่ต้องใช้เวลาพักฟื้นในระยะเวลาอย่างยาวนาน แต่เมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วนักโทษชายทักษิณให้สัมภาษณ์ทาง YouTube ที่ดูไบวันนั้นได้บอกว่ามีความต้องการที่จะเดินทางกลับมาประเทศไทยมากอยากกลับมาเลี้ยงหลานอยากอยู่กับหลานรวมถึงอยากกลับมาเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกแล้วก็สงสารคุณหญิงพจมานอยากช่วยแบ่งเบาภาระ ตอนนี้ต้องฟิตร่างกายให้ยาวนานให้อยู่ได้16 ปีเพื่อชดเชยเวลา16 ปีที่เสียไปในวันนั้นนักโทษชายทักษิณยังซ้อมต่อยมวยโชว์เป็นของแถม คำพูดทั้งหมดจะเห็นได้ว่าไม่ได้คิดจะกลับมาติดคุกตั้งแต่แรกคนที่ฟิตร่างกายโดยมีเป้าหมายอยู่ต่ออีก16 ปีจึงไม่ใช่คนที่ทำให้ตัวเองเสี่ยงมีโรคและการชดเชยเวลา16 ปีที่เสียไปก็ไม่ได้ชดเชยในคุกฉะนั้นเดาไม่ออก ฉะนั้นเดาไม่ออกหรอกว่าโรคอะไรที่ทำให้นักโทษชายทักษิณเนี่ยซึ่งอาการดีขึ้นแล้วยังต้องนอนโรงพยาบาลต่อไปเรื่อยๆ นอนอย่างไม่มีกำหนดออกจนฝ่าเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบสำเร็จ 100% จึงได้สงสัยกันยังไงครับว่าป่วยจริงหรือเปล่า ฉะนั้นถ้าหมอไม่บอกคือคนในครอบครัวชินวัตรไม่ออกมาเปิดเผย ฉะนั้นถ้าหมอไม่บอกหรือคนในครอบครัวชินวัตรไม่ออกมาเปิดเผยก็ยากที่คนนอกจะร่วงรู้เรื่องของโรคของนักโทษรายนี้ นักโทษชายทักษิณถือพาสปอร์ต มอนโตริโกก็จริงแต่ไม่ได้สละสัญชาติไทยฉะนั้นสิทธิเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลก็ยังอยู่ครบในฐานะคนไทย มีคนสงสัยว่านักโทษชายทักษิณไปนอนห้อง VIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจติดแอร์เย็นฉ่ำใครเป็นคนออกค่าใช้จ่าย ตามกฎหมายเมื่อผู้ต้องขังเจ็บป่วยก็มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลเท่าๆกับประชาชนทั่วไป คือใช้บัตรทอง 30 บาทรักษาทุกโรคได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว ทั้งหมดมาจากภาษีของประชาชน ที่ภาษีกูที่ชอบเรียกกันนั่นแหละครับแต่จะครอบคลุมห้อง VIP หรือเปล่าหากมีส่วนเกินใครจะจ่ายโรงพยาบาลตำรวจเท่านั้นที่จะตอบได้ นั่นไม่ใช่ประเด็นเพราะต่อให้นักโทษชายทักษิณนอนห้อง VIP ตลอดชีวิตตระกูลชินวัตรก็สามารถจ่ายแบบขนหน้าแข้งไม่ร่วงสักเส้น แต่การใช้อภิสิทธิ์เหนือนักโทษรายอื่นๆและปกปิดบางข้อมูลโดยอ้างกฎหมายสารพัดสักวันอาจได้เห็นคนติดคุกเพิ่มเพราะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เอาอีกทีตั้งใจอ่านคำถามดีๆจากอดีตคนนอกคุกเทพไทยเสนพงศ์ 1. คุณทักษิณป่วยจริงหรือไม่ 2. คุณทักษิณป่วยด้วยโรคอะไรถ้าไม่ป่วยทำไมไม่ยอมเข้าเรือนจำ 3. เวลา 120 วันคุณทักษิณไม่หายป่วยโรงพยาบาลตำรวจมีประสิทธิภาพในการรักษามากน้อยเพียงใด 4. จะให้คุณทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจไปฟักฟื้นที่โรงพยาบาลราชประชาเมื่อไหร่ 5. คุณทักษิณจะใช้สิทธิ์ตามระเบียบของการจำคุกนอกเรือนจำหรือไม่วันไหน 6. ตอนนี้คุณทักษิณยังพักฟื้นอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ แต่ไม่ต้องตอบหมดทุกข้อหรอกครับจิ้มเอาเลยเลือกข้อไหนข้อไหนก็ได้เพราะข้อเดียวอธิบายได้หมดว่าตกลงแล้วนักโทษชายทักษิณไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเพราะอะไร ก็มีอยู่2คำตอบครับ 1. ป่วยหนักสาหัสมากอาจถึงชีวิตหรืออาจถึงขั้นผู้ป่วยติดเตียงถาวรจึงไม่สามารถส่งกลับเรือนจำได้ 2. ใช้อิทธิพลเหนือรัฐบาลและหน่วยงานของรัฐเพื่อไม่ให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกระวังบั้นปลายชีวิตบั้นปลายได้เข้าคุกจริงๆเพราะกับสมุนซ้ายฝาที่รับใช้แบบไม่ลืมหูลืมตา เห็นไหมล่ะครับเขียนไปเรื่อยๆเพราะคนรู้ไม่พูดส่วนคนพูดไม่ได้เห็นบอกแล้วอย่าให้เดานะครับก็นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่สังคมตั้งข้อคำถามสิ่งที่สังคมตั้งข้อสังเกตเพราะมันไม่โปร่งใสเพราะมันไม่ชัดเจนมันไม่ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรที่ออกมาให้ประชาชนได้เชื่อว่าวันนี้คุณทักษิณป่วยจริงเพราะว่าวันนี้ถ้าคุณทักษิณป่วยจริงป่วยจนติดเตียงป่วยจนโอ้โหที่ออกไปจากโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีโอกาสที่เสียชีวิตก็สมควรที่จะให้คุณทักษิณต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพราะถ้าออกไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่มีนะครับออกซิเจนออกไปหรือต้องป่วยติดเตียงแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปอยู่ได้อันนี้เข้าใจครับทุกคนก็คงเห็นใจแต่วันนี้มันไม่มีอะไรที่ชัดเจนเนี่ยครับก็ออกมาแถลงเลยครับแต่จะบอกว่าเฮ้ยเป็นสิทธิของผู้ป่วยนะครับไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้คำถามคือแล้วนักโทษรายอื่นๆที่ออกมารักษานอกเรือนจำทำไมถึงมาเปิดเผยข้อมูลการเจ็บป่วยของนักโทษเหล่านั้นได้หรือนักโทษเหล่านั้นนะครับอนุญาตให้เปิดเผยหรือการเปิดเผยเองอยากจะเปิดเผยใครก็ได้ไม่อยากเปิดเผยใครก็ได้อันนี้ก็เป็นคำถามที่ประชาชนสงสัยเพราะมันมีความจริงที่ปรากฏออกมามีข้อมูลที่ปรากฏออกมามันไม่ได้จู่ๆแล้วทุกคนมาคิดเองมันมีข้อมูลอ้างอิงมีหลักฐานอ้างอิงมีเหตุการณ์อ้างอิงทั้งหมดมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ